ไปช่วยดีนะคะ
ค่ะ
หน้านี้มาใหม่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
อุ๊ย ร้อนๆ เลย
ร้อนๆ เลยป้า มากินข้าวโพดปิ้งกับมันค่ะ เจอป้าอีกแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณป้ายิ้มเก่งมาก
ข้าวโพดปิ้งค่ะ
ค่ะ เอากี่ฝักคะ
ฝักหนึ่งค่ะ แล้วก็ป้ามันหรือยังวันนี้ ป้ามันไหม ป้ามันไหมวันนี้ ป้ามันไหมเนี่ย ป้ามันไหม
มัน
มันค่ะ
แกะไหม แกะ
แกะเลย แกะเลย นี่ให้ดู
ไปช่วยดีนะคะ
ค่ะ
หน้านี้มาใหม่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
อุ๊ย ร้อนๆ เลย
ร้อนๆ เลยป้า อร่อยมาก
ผมเอาด้วยอันหนึ่ง
เอาด้วยอันหนึ่ง
ใช่ใช่ เป็นสองอัน
เป็นสองอัน เราต้องจ่ายเพิ่มอีก 20 เพราะเราจ่ายไป 40 หนูจ่ายที่ร้านนู้นแล้วนะคะ
ได้ละค่ะ
เออ โอ้โห
โอ้
ร้อนๆ เลย
ร้อนๆ เลย
นะคะ อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
อันนี้ชื่อร้านป้าอะไร
ป้าชื่ออะไรคะป้า
อ๋อ ปลา
ปลา
ปลา ปลา
ปลา
ปลา
ค่ะ ปลา
ปลา ปลา
ค่ะ
เออ
ปลา
ชั่วโมงนี้ปลา
ปลา เออ คุณป้าปลาใช่ไหมคะ
นี่นะครับ ใครมาเที่ยวม่อนแจ่มมากินกับป้าได้นะ นี่นี่นี่
มาถึงนี่แล้วก็หาป้านั่นนะคะ
เออ
ค่ะ คุณป้าน่ารักมาก
อันนี้เท่าไหร่
มาใหม่นะคะ
อันนี้ 20 บาทค่ะ
20 บาท
ร้อนๆ เลยนะคะกินบนม่อนแจ่ม
เออ เป็นไง
อร่อยหวาน
หวานเหมือนเดิม
หวานเหมือนคนขายเลยค่ะ เหมือนคนขายเลยค่ะ เออ
นี่นะครับ อยู่ตรงหน้าม่อนซาน นี่นี่นี่ม่อนซานอยู่ตรงนี้นี่ครับ เออ ป้ามาขายทุกวันใช่ไหม ขายทุกวันใช่ไหม
ค่ะ ขายทุกวันเลยค่ะ
ลองมากินค่ะทุกคน อร่อย หวานอร่อย
เฮ้ย ดาวอยากกินมันด้วยอ่ะ
นี่ไง
เอามันด้วย เอามันด้วย
ค่ะ ได้นะคะ
อันนี้ขายยังไงนะป้า
50 บาทค่ะ
50 บาท ผมเอา 50 บาท เอาด้วย
เลยค่ะ ได้แล้วค่ะ
นี่นะครับ ป้าขายทั้งอะโวคาโด ทั้งพุทรา นี่ แล้วก็มัน
เดี๋ยวหนูไปโอนตรงนู้นให้ป้านะ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ไม่มีเงินสด
เงินสดไม่มีเหรอ เออ นี่นะครับ อร่อยจริงนะเนี่ย
อร่อย
อร่อยจริง
เมื่อวานก็กิน วันนี้ก็มากิน
กิน 2 วันติดแล้ว
ติดใจ
ติดใจ ติดใจ
คุณป้าน่ารักด้วย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยมาก
โอ้ นี่นี่นี่ โลละ 50 บาท นี่ เอาทั้งมัน เอาทั้งพุทราเลย
เอาทำไม เอาทั้งพุทรา
อันนี้ 60 อันนี้ 50 แล้วก็ 110 บาท
110 บาท
110 บาท
หนูต้องไปจ่ายเพิ่มอีก 70 เดี๋ยวหนูไปจ่ายที่นี่นู่นทีเดียวแล้วป้าไปเอาที่นู่นนะคะ
เดี๋ยวไปจ่าย เดี๋ยวไปจ่ายกับป้าวิไล
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับป้า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอยากลองกินมัน
<laughs> อ่ะ ลองดู เออ เดี๋ยวเก็บข้าวโพดก่อน ข้าวโพดใส่นี้
เอามันไหม มันไหมป้า มันไหม
เดี๋ยวมาลองกินมันกัน นี่
อันนี้
อร่อยมาก
มันอร่อยมาก
เมื่อวานป้าแบบแบ่งแบบ โห นี่ควันออกเลยเมื่อวานนะ ดูวันนี้ออกไหม โอ้
ร้อนๆ เลย มันม่วง อุ้ยหวานอร่อย
นี่ครับ
เฮ้ย เอาอีก 20 ไหมอ่ะ อร่อยดีอ่ะ อร่อยจริงพี่ลุง ร้อนๆ เลย
นี่นะครับ ลองตามมาได้นะ อยู่ที่ม่อนแจ่ม มากินกับป้าได้นะ นี่
ป้าน่ารัก มันไหมคะป้า มันไหม